ยาเส้นตื่นหายาเส้นจ้านลูกว่าลูกหนุ่ยไม่ต้องแรงเลยที่ไม่ปักแรง
แต่พันเพื่อตกลงไม่ปักแรงจริงแรงไม่ได้แรงดับแรงดับ ปุ่มมวนก็มวนหนึ่งเม็ดไม่กีดดอก อย่าเส้นน้ำท่วมมาก็อย่าใกล้แม่อย่าเจ้าเล่นอะไรเจ้าให้แม่กูได้ทำงาน อันในจริงแต่ทำงานพอได้โยทีนี้คนเรานั้นเล่นเพื่อนกันอย่าเล่นกันมากมันเป็นตีเสียหาย ทีนี้เรามาคืนนี้เราดีใจพี่น้องมาพบคนเราเกิดเป็นคนเราอยากต่อ เราอยากต่อโยไอ้นุกเปิดกูไม่ต่อเลยอ่านไม่ต่อ เห็นแล้วคืนเล่นมาดึกแล้วมาแต่น้อยนู่นเลยมึงฮะว่าแต่คืนมาแต่น้อยแต่คืนเนื้อแต่คืนมาแต่ไปเล่น้องตาย น้องตายโอละต้อยไม่น้องเบ้ากูนี่เผื่อนแต่งตายในงานบวชเขาโอ้ น้องตาย มึงไปอ่านกันนะเด็กนะเนี่ยกูเป้าดอกไม่กี่วันนี้ น้องตายแล้วนั่น น้องตัวน้อย ตัวจุดทอง ตัวน้องเผื่อน ไม่ใช่น้องเผื่อนน้องกูนี่ น้องเผื่อนกูบอกงานมึงใช่อ่ะ ไม่ใช่ว่าชุดทองมันก็ว่าน้องเผื่อน แต่แม่เดียวกันนี่ น้องเผื่อนไหน ไอ้ไร แล้วน้องก้อย ว่าชุดทองกับน้องเผื่อนนั่นนะ แค่แม่เดียวกับกูนี่ คือลังกูน้องกูนี่ไม่ใช่น้องเผื่อน แล้วมึงพี่น้องกี่คนจ้ามคน กูวันว่าพี่เผื่อน พี่โบนู้โบน้องน้องต้องคนนู้นะ ไอ้ร้อยแต่กูบ้าว่ามันเกลื่อนละนะ แล้วไม่ใช่พี่เผื่อนพี่เผื่อนได้หลายดิพี่โบนู้ พี่เผื่อนนั่นต้องพี่มึงเพราะมึงมันเผื่อนกู ถ้าพี่มึงมันพี่เผื่อน แล้วว่ากูพี่เผื่อนว่ามึงมันเผื่อนไม่ใช่พี่คอยแรงตา เวียนหัวแล้วจ้า เราเหลือไอ้ไรแกป้ามาแต่แรงได้กันอยู่ รำคาญนุกเพลินนู่นเราจำรู้เรื่อง
หลงรักคนไกลแลนแล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉัน
กูเอาจ้องเป็นน้อง ออกตอนได้กูจ้องมาจ้องจุดเลย ไอ้เก่งจอบลำหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้อง
ของนักร้องด้นดำค่ะ
ใครอะ
เอเชีย
ไอ้ยา เลยเจ้านี่เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย โยงามเว้ย
น้อง คะ ให้ได้ที่ช่วยปนีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจันที่น่ารักปนีมาก่อน แกล้งชมหรือเปล่าเรา ไม่แกล้งชมพูดจริงนี่ เลยจ้า ครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใส่อะ ขาดไม่ตึงไง ว้า เจ็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ คะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่ามองว่าปีนี้ พี่จะมีบุญวาสนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า ครับ หมอบอกว่าปีนี้นะ